สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่ฮันลี่นี่โอ้โหเพิ่งสร้างเรื่องใหญ่เลย โค่นผู้บำเพ็ญเพียรสายมารระดับก่อกำเนิดขั้นกลางไปหมาดๆเลยนะคะคำถามคือแล้วไงต่อและทีนี้ ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่กำจัดศัตรูหรือเปล่าคะ เพราะดูเหมือนว่ายังมีภารกิจใหญ่ ๆ รอเขาอยู่เลย
ถูกต้องเลยครับ คือชัยชนะครั้งนั้นน่ะมันเหมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่ความท้าทายที่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะ เพราะว่าเป้าหมายจริง ๆ ที่เร่งด่วนที่สุดของฮันเลียในตอนนี้เลยก็คือการช่วยหนานกงหวัน
อ๋อค่ะ เรื่องคาถาผนึกวิญญาณนั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็อันตรายมากๆ วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันให้ลึกขึ้นนะครับ โดยดูจากเนื้อหาในคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 791 ถึง 795 แล้วก็เอกสารวิเคราะห์ที่เรามีด้วยว่า กลยุทธ์ต่างๆ การจัดการทรัพยากร หรือการตัดสินใจของฮันลี่ในช่วงนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเส้นทางบำเพ็ญเพียรของเขาบ้าง
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเริ่มที่สถานการณ์ล่าสุดเลยนะคะ คือการจับทารกวิญญาณของอาวุโสพรรคตะข่ายทมิฬได้ อันนี้ก็มีอินเย่มาช่วยด้วย แล้วก็ใช้สมบัติพวกตะข่ายสีทอง เขตอาคมมหากระบี่ทองคำอะไรพวกนั้น ดูเหมือนจะเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ
เกือบเกือบจะสมบูรณ์แบบครับ แต่ดันมีจุดพลิกเล็ก ๆ ที่สำคัญมาก คือพอฮันลี่ค้นวิญญาณดูเนี่ย กลับพบว่า อ้าวอาวุโสคนนี้ไม่รู้วิธีแก้ผนึกวิญญาณที่สมบูรณ์
อ้าวเหรอคะ
ครับ ข้อมูลนั้นน่ะ มีแค่ผู้นำพรรคกับมหาอาวุโสเท่านั้นที่รู้ อันนี้ก็เลยเป็นความผิดหวังนิด ๆ เลยนะ เหมือนจะใกล้แล้วเชียว แต่ก็ยังไม่ถึง
แหม่เสียดายจัง แต่ในความผิดหวังนี้ก็น่าจะยังมีแสงสว่างอยู่บ้างใช่ไหมคะ การค้นวิญญาณครั้งนี้ไม่น่าจะสูญเปล่าซะทีเดียวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ คือถึงจะไม่ได้วิธีแก้ที่ต้องการเป๊ะๆน่ะ แต่ก็ได้ข้อมูลสำคัญอย่างอื่นมาแทน ก็คือเบาะแสเกี่ยวกับของนอกยุทธภพนะครับ สักสองสามอย่างที่แบบว่ามีคุณสมบัติพอจะใช้ทำลาย หรืออย่างน้อยก็ลดพลังของผนึกคาถานี้ลงได้
ของนอกยุทธภพ โห ฟังดูหายากน่าดูเลยนะคะ แล้วฮันลี่เขาเล็งไปที่อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับ เป้าหมายที่ดูมีความหวังสุดตอนนี้ก็คือ แก่นมารของอสูรคังคกเพลิงโบราณนะครับ
อ๋อ แก่นมารคังคกเพลิง
แต่ปัญหาก็คือ ไอ้ของชิ้นนี้เนี่ย มันดันไปอยู่ในที่ที่แบบอันตรายสุดๆที่หนึ่งในเทียนหนานเลย
ที่ไหนคะนั่น ฟังดูน่ากลัวจัง
หุบเขามารโรยครับ
โห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ นี่ก็เลยกลายเป็นภารกิจหลักอันใหม่ของฮันลี่ไปเลย
ถึงแม้ว่าข้อมูลจะบอกว่าแก่นมารนี่อาจจะแก้ผนึกได้แค่ครึ่งเดียว
ครับ อาจจะแค่ครึ่งเดียวจริง ๆ แต่แค่นั้นก็ ก็มีความหมายมากแล้วครับสำหรับการยื้อชีวิตหนานกงหวันเอาไว้
อืม เข้าใจเลยค่ะ สำคัญมาก ๆ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นวางแผนลุยหุบเขามารโรยเนี่ยนะคะ มันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นก่อน คือตอนที่พวกอาวุโสเฉิงแซ่โย หรือเด็กชายมังกรเพลิง ตามมาเจอฮันลี่หลังจัดการศัตรูไปแล้ว เขาจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงคะ คือเหมือนจะเป็นโอกาสโชว์พลัง แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ
ครับ ฮันลี่รับมือได้น่าสนใจมากนะ เขาไม่ได้โอ้อวดอะไรมากมายเลย ออกจะถ่อมตัวด้วยซ้ำ บอกปัดไปว่า เออ ส่วนหนึ่งก็โชคช่วยแล้วนะ แล้วก็อ้างว่าเคล็ดวิชาศัตรูมันโดนเขาข่มได้พอดี อะไรแบบนั้น
อ๋อ ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด
ครับ แล้วก็ส่งมอบแผ่นป้ายอาวุโสของศัตรูที่ยึดมาได้นะให้อาวุโสเฉิงไปเป็นหลักฐาน เป็นการยืนยันชัยชนะแบบจำกัดข้อมูลนิดหนึ่ง
อืม การเลือกที่ไม่เปิดไพ่ทั้งหมดนี่น่าคิดนะคะ มันส่งผลยังไงต่อมุมมองคนอื่นที่มีต่อเขาเหรอคะ
ผลคือทุกคนก็ยังตกตะลึงอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะถึงจะบอกว่าโชคช่วย แต่การโค่นศัตรูระดับนั้นได้ตัวคนเดียว มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
จริงค่ะ จริงค่ะ
ก็เลยทำให้พวกเขายิ่งอยากจะผูกมิตรกับฮันลี่มากขึ้นไปอีก เป็นการสร้างชื่อเสียงไปในตัว โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยความสามารถจริง ๆ ทั้งหมดออกมา ซึ่งถือว่าเป็นการบริหารภาพลักษณ์ที่ฉลาดมากนะครับ ในระยะยาวเนี่ยศัตรูในอนาคตอาจจะประเมินเขาต่ำไปได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ชัยชนะครั้งนี้กับการจัดการสถานการณ์ต่อมา ก็เหมือนเป็นการปูทางยกระดับสถานะเขาขึ้นไปอีก แต่ก็เป็นการเริ่มต้นของการเตรียมตัวครั้งใหญ่ เพื่อไปเจอความท้าทายจริง ๆ ก็คือหุบเขามาโรยนั่นเอง ทีนี้มาดูกันค่ะว่า เขาเตรียมตัวเสริมความแข็งแกร่งครั้งใหญ่นี้อย่างไงบ้าง
ครับ แน่นอน เป้าหมายคือหุบเขามาโรย ที่ที่แบบอันตรายคาดเดาไม่ได้เลย ฮันลี่รู้ดีว่าลำพังพลังตอนนี้อาจจะไม่พอ เขาก็เลยวางแผนเสริมกำลังหลักๆ ไว้สองทางใหญ่ ๆ เลยครับ ซึ่งทั้งสองทางนี้แสดงให้เห็นเลยว่า เขามองการไกลแล้วก็กล้าได้กล้าเสียมากๆ
แผนแรกนี่ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยค่ะ คือการสร้างทารกวิญญาณที่สอง โดยใช้ทารกวิญญาณจื่อมู่ที่เคยจับมาได้ก่อนหน้านี้ แนวคิดนี้มันซับซ้อนแค่ไหนคะเนี่ย
โอ้โห มันเป็นเคล็ดวิชาลับขั้นสูงเลยครับ อาจจะมาจากคัมภีร์จันทรมีน หรือไม่ก็มหายุทธโคทมินแปลทารกที่เขาได้มาน่ะ กระบวนการคือต้องค่อยๆ ใช้เคล็ดวิชาพิเศษ สลายจิตสำนึกเดิมของทารกวิญญาณจื่อมูออกไปก่อน จากนั้นฮันลี่ต้องใช้พลังจิตสัมผัสที่แข็งแกร่งมากๆของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็ระดับก่อกำเนิดขั้นปลายแล้วนะ เข้าไปควบคุมชี้นำแล้วก็หลอมรวมกับทารกวิญญาณนั้นอย่างช้าๆครับ
หูฟังดูละเอียดอ่อนแล้วก็เสี่ยงมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ ดูเหมือนภารกิจช่วยนานกงหวันจะรอไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลย คือคาดการณ์กันว่ากระบวนการหลอมรวมเนี่ยอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ 3 ปี
3 ปี
ครับไปจนถึง 10 ปีเลย
โอ้โห นานมาก
มันเป็นการลงทุนระยะยาวมากๆครับ ในขณะที่ภารกิจเร่งด่วนมันก็รออยู่ตรงหน้า การตัดสินใจลงมือทำเรื่องนี้ แสดงให้เห็นเลยว่า วิสัยทัศน์ฮันลี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เขาไม่ได้มองแค่ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ไกลกว่านั้นด้วย แม้ว่าทารกวิญญาณที่สองนี่อาจจะยังสร้างไม่เสร็จทันใช้ในหุบเขามารรวยรอบนี้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็มันคือการยกระดับพลังแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ครับ
เป็นการเดิมพันเพื่ออนาคตครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ แล้วแผน B ล่ะคะที่ว่าด้วยซากมารพิฆาตสวรรค์ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการเตรียมกำลังเสริมที่น่าจะใช้ได้เร็วกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แผนนี้เป็นการนำซากพรายที่เขาเคยเจอในถ้ำบนภูเขานิทราเมฆนะครับ
อ๋อ ซากพลายตัวนั้น
ครับ ซึ่งเป็นซากศพโบราณที่แข็งแกร่งมากๆ มาหลอมด้วยเคล็ดวิชาสุดยอด ชื่อ ซากมารพิฆาตสวรรค์ สูตรลับนี้เขาก็ได้มาจากบันทึกของอาวุโสพักตาขายทมินที่เพิ่งจัดการไปนั่นแหละครับ
โอ้โห ได้ประโยชน์จากศัตรูมาเต็มๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าคุ้มเลย
แต่ซากพลายตัวนั้นที่แข็งแกร่งผิดปกติมากๆ การจะควบคุมหรือหลอมมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆเลยนะคะ ขั้นตอนมันซับซ้อนแค่ไหนคะ
ซับซ้อนคนละแบบกับทารกวิญญาณที่สองครับ อย่างแรกเลยคือต้องกำจัดจิตวิญญาณเดิมที่ยังตกค้างในซากพรายออกไปก่อน ซึ่งตอนมันโผล่ออกมาหน้าตาดันคล้ายอินเยี่ยอีก
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ ฮันลี่เลยต้องใช้อสูรวิญญาณครวน ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการกลืนกินวิญญาณเนี่ยเข้าไปจัดการ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าอสูรวิญญาณครวนเองก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะ พัฒนาตัวเองขึ้นจากการกลืนกินครั้งนี้เหมือนกัน
วินวินกันไปนะคะ แล้วพวกโซ่สีเงินโบราณที่เคยพันธนาการซากพรายไว้นั่นล่ะคะ จัดการยังไงจำได้ว่ามันแข็งแกร่งมากๆเลย
แข็งแกร่งสุดๆครับ ขนาดกระบี่ไผ่เขียวที่ผสมแก่งทองคำเข้าไปแล้วนะ ฮันลี่ยังต้องฟันย้ำๆๆหลายครั้งเลยกว่าจะขาด
โหดมาก
ครับ เพราะตรวจสอบดูใกล้ๆ ก็พบว่าโซ่นี่สลักอักขระโบราณไว้ละเอียดมากเลยครับ บ่งบอกว่าเป็นสมบัติเก่าแก่ที่ทรงพลัง ฮันลี่ก็เลยเก็บโซ่นี้ไว้นะครับ เพราะเห็นว่าอาจจะซ่อมแซมแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ในอนาคต ไม่มองข้ามของที่ได้มาเลย
เยี่ยมเลยค่ะ หลังจากจัดการวิญญาณเดิมกับโซ่แล้ว ร่างกายซากพรายมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ
สภาพศพโดยรวมนี้สมบูรณ์มากครับ น่าทึ่งเลยสำหรับซากที่เก่าขนาดนั้น แต่มีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือ แขนมันขาดไปข้างหนึ่ง
เอ้าแล้วทำไงล่ะคะทีนี้
ฮันลี่ก็แก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่แบบคาดไม่ถึงนะครับ คือใช้ฝูงแมลงกลืนทองสามสีของเขา
ฮะ ใช้แมลงกลืนทองเหรอคะ
ใช่ครับ สั่งให้พวกมันรวมตัวกัน สร้างเป็นแขนเทียมให้ซากพรายซะเลย
โห สุดยอดไอเดียเลยค่ะ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้เก่งมากๆจริง
ครับ เก่งมาก หลังจากนั้นก็เตรียมซากพรายพร้อมแล้ว เขาก็วางเขตอาคมซับซ้อนหลายชั้นตามตำราเลย เพื่อเริ่มกระบวนการหลอม ซึ่งแค่ขั้นตอนเริ่มต้นในการหลอมร่างพื้นฐานเนี่ย ก็กินเวลาไปกว่า 2 เดือนแล้วครับ
ๆ 2 เดือน แค่เริ่มต้นเองนะคะ
ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าเคล็ดวิชานี้ต้องใช้ทั้งเวลาและความประณีตสูงมาก
อือหือ ทั้งสร้างทารกวิญญาณที่สอง ทั้งหลอมสร้างมารระดับสุดยอด ดูเหมือนท่านลี่จะทุ่มเทกับการเพิ่มพลังแบบสุดๆ ไปเลยนะคะ แล้วบทบาทของซากมารพิฆาตสวรรค์ตัวนี้ ในการบุกหุบเขามารโรยคืออะไรคะ นอกจากพลังต่อสู้แล้วมีความสำคัญอย่างอื่นอีกไหม
มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ นอกจากจะเป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งมากๆแล้วเนี่ยนะ บทบาทที่สำคัญที่สุดของมัน อาจจะเป็นการเป็นตัวสำรวจทางที่ดีที่สุดนะครับ
อ๋อ ตัวสำรวจทาง
ครับ หุบเขามารโรยมันเต็มไปด้วยกับดักอันตรายที่ไม่รู้จักเต็มไปหมด การส่งซากมารที่แข็งแกร่งแล้วก็ควบคุมได้เข้าไปสำรวจก่อนเนี่ย ย่อมเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดกว่าเยอะ ดีกว่าที่ฮันลี่จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงโดยตรง มันเหมือนเป็นการ outsource ความเสี่ยงขั้นสุดยอดไปเลยครับ
โอ้โห เป็นการเตรียมตัวที่รอบคอบแล้วก็มองถึงความปลอดภัยเป็นหลักจริง ๆ นะคะ นอกเหนือจาก 2 แผนใหญ่นี้แล้ว ทรัพยากรอื่น ๆ ที่ฮันลี่มีอยู่อย่างพวกสัตว์วิเศษต่างๆ มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะในช่วงนี้
ครับ ก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างตะขาบเกล็ดน้ำค้าง 6 ปีก ตอนนี้ไม่เพียงแต่เก่งขึ้นนะ แต่ยังวางไข่อีก ตั้ง 24 ฟอง
24 ฟอง โห เยอะมาก
ครับ แถมพลังไอเย็นที่ปล่อยออกมาก็แรงกว่าเดิมอีก ซึ่งอันนี้ก็จะไปช่วยเสริมพลังของเพลิงตะข่ายสีม่วง ซึ่งเป็นหนึ่งในไพ่ตายของฮันลี่ ให้มันร้ายกาจยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อืมอืมไม่นานคงได้กองทัพตะขาบน้ำแข็งมาช่วยรบแน่ ๆ เลยนะคะ แล้วพวกแมลงกลืนทองล่ะคะ นอกจากไปช่วยสร้างแขนให้สากมารแล้ว พัฒนาไปถึงไหนแล้วคะ
แมลงกลึงทองกลุ่มนี้ดูเหมือนจะยังอยู่ในช่วงสะสมพลังนะครับ ถึงแม้ฮันลี่จะใช้หญ้าสายรุ้งช่วยเร่งโตแล้วก็ตาม แต่การจะพัฒนาถึงขั้นสุดยอดจริง ๆ เนี่ย คงต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรเลย แต่ศักยภาพระยะยาวของพวกมันก็ยังน่าจับตามองมากๆครับ
ค่ะ แล้วเถาเซียนทมิฬหมื่นปีที่เป็นรากไม้ลึกลับนั่นล่ะคะ หลังจากเคยดูดพลังแปลกๆ ไปก่อนหน้านี้ มีความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจไหมคะ
จุดนี้น่าสนใจครับ แล้วก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน ตอนที่อินเย่ลองเอาของเหลวต่างชนิดไปรดดูน่ะ พบปฏิกิริยาแปลกๆ คือพอใช้ของเหลวสีเขียวคู่กับของเหลวหมื่นปี รากไม้มันเปลี่ยนจากสีเหลืองซีดๆกลายเป็นสีเขียวมรกตสดใสเลย
โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอคะ
ครับ แต่ที่แปลกคือมันไม่มีการเติบโตแตกใบ หรือแสดงสัญญาณฟื้นคืนชีพอื่น ๆ เลย
อ้าว งั้นก็ยังไม่ฟื้นสิคะ
ใช่ครับ ฮันลี่เลยคาดว่ามันอาจจะมีศักยภาพฟื้นคืนได้นะ แต่ยังหาวิธีที่ถูกไม่เจอ หรืออาจจะต้องใช้สภาพแวดล้อมพิเศษอะไรแบบนั้น ก็เลยตัดสินใจพักเรื่องนี้ไว้ก่อน รอให้มีเวลาค่อยกลับมาตรวจสอบละเอียดละเอียดอีกที
แสดงว่าฮันลี่เองก็ยังจัดการทรัพยากรหลายอย่างไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทั้งของที่รู้ผลแน่ๆแล้ว แล้วก็ของที่ยังเป็นปริศนารอการค้นพบ แต่เมื่อกี้พูดถึงว่าต้องรอกลับมาตรวจสอบ หมายความว่าเขากำลังจะเดินทางไปไหนอีกเหรอคะ นึกว่าเป้าหมายต่อไปคือเตรียมตัวเข้าหุบเขามาโรยซะอีก
อ๋อ ครับ มีแผนเดินทางแทรกเข้ามาก่อนนิดนึงครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหุบเขามาโรยเนี่ย ฮันลี่ตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเดินทางไกลไปยังปลายสุดของทิศตะวันตกเสียก่อน
ปลายสุดทิศตะวันตก
ครับ ถือเป็นการเตรียมความพร้อมอีกขั้น ที่สำคัญไม่แพ้การเสริมพลังเลยนะครับ
โห ไกลน่าดูเลยนะคะ มีอะไรที่นั่นที่จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีเป้าหมายหลักๆ อยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือตามหาเคล็ดวิชาขับเคลื่อนกายาสองขั้นสุดท้ายที่เขาฝึกอยู่ให้มันสมบูรณ์
อ๋อ เคล็ดวิชาเคลื่อนไหว
ครับ อันนี้จะเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอด การเคลื่อนไหวได้อีกเยอะเลย และเป้าหมายที่ 2 ซึ่งอาจจะสำคัญยิ่งกว่าสำหรับภารกิจหุบเขามารวยเลยนะ คือการเสาะหาวิธีหลอมหุ่นเชิดชั้นสูงอะครับ
หุ่นเชิดชั้นสูง
ครับ ระดับที่เทียบเท่าผู้บำเพ็ญเพียรขั้นหลอมรวม หรืออาจจะถึงขั้นก่อกำเนิดเลย จากนิกายพันไผ่ที่อยู่ทางนั้น ซึ่งเขาลือกันว่าเก่งเรื่องวิชาหุ่นเชิดที่สุดแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทำไมถึงต้องไปหาถึงที่นั่นเลย เพราะตอนวางแผนเรื่องซากมารเขาก็คิดถึงข้อจำกัดของหุ่นเชิดที่ตัวเองสร้างได้อยู่ ว่าวัตถุดิบมันหายาก หรือใช้เวลาเตรียมนานไป การมีหุ่นเชิดระดับสูงเยอะๆ นี่น่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ในหุบเขามันรอยได้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ หุ่นเชิดระดับสูงพวกนี้มันไม่กลัวตาย ไม่เปลืองพลังงานเหมือนคน ใช้เป็นกองหน้าก็ได้ เป็นตัวล่อก็ได้ หรือแม้แต่พลีชีพเปิดทางก็ยังได้ มีประโยชน์มหาศาลเลยครับ ในการสำรวจที่อันตรายอย่างหุบเขามารโรย เทียบได้กับกองทัพส่วนตัวเลยทีเดียว แล้วก็ยังใช้เป็นตัวสำรวจทางได้ดีไม่แพ้ซากมารด้วยนะครับ การเดินทางครั้งนี้เลยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ถึงแม้จะต้องเดินทางไกลมากๆก็ตาม
ฟังดูเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมากๆค่ะ แต่ว่าการเดินทางไปปลายสุดของทิศตะวันตกนี่มันยากลำบากขนาดไหนคะ แค่ระยะทางก็คงไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
ลำบากมากครับ ไม่ใช่แค่ต้องผ่านหลายแคว้นนะ แต่เส้นทางช่วงสำคัญเลยคือ ต้องข้ามทะเลทรายกว้างใหญ่อันเลื่องชื่อ ที่มีลมพายุประหลาดพัดแรงตลอดทั้งปีเลย
ลมพายุประหลาด
ครับ ลมนี้มันมีพลังพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรเนี่ยไม่สามารถใช้พลังเหาะเหินข้ามไปได้เลย
อะไรนะคะ บินข้ามไม่ได้เหรอคะ หมายความว่า
หมายความว่าต้องเดินเท้าเท่านั้นครับ
เดินเท้า
เดินเท้าข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยพายุประหลาดนั่นแหละครับ เป็นการเดินทางที่ทรหดแล้วก็อันตรายมาก
โห เดินเท้าข้ามทะเลทราย นี่มัน แล้วการเดินทางไปกลับทั้งหมดนี่คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะเนี่ย
คาดการณ์กันว่า เฉพาะการเดินทางไปกลับนะ ก็น่าจะกินเวลาถึง 2-3 ปีเป็นอย่างน้อยเลยครับ
2-3 ปี
ครับ นี่คือความท้าทายใหญ่หลวงอีกอย่างเลย เพราะฮันลี่มีกรอบเวลาค่อนข้างจำกัดนะ เขาต้องพยายามกลับมาให้ทันภายใน 3 ปี เพื่อจะได้เข้าหุบเขามาโรยตามเวลาที่คาดการไว้เกี่ยวกับผนึกวิญญาณของนานกงหวันนะครับ
โอ้โห แรงกดดันด้านเวลามหาศาลเลยนะคะ ทั้งเดินทางนานยากลำบากเสี่ยงอันตราย แถมยังต้องแข่งกับเวลาเพื่อกลับมาทำภารกิจหลักอีก ดูเหมือนทุกย่างก้าวของฮันลี่เนี่ยเต็มไปด้วยความท้าทายซ้อนๆกันไปหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากวางแผนทุกอย่างทั้งเสริมพลังจัดการทรัพยากร แล้วก็วางแผนเดินทางครั้งใหม่ที่ท้าทายสุดๆ นี่แล้ว ฮันลี่ก็ไม่รอช้าเลย ตัดสินใจออกเดินทางแทบจะทันทีเลย แต่ดูเหมือนว่าการเดินทางข้ามทะเลทรายครั้งนี้เขาจะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
ใช่ครับ ในเช้าวันที่จะออกเดินทางน่ะ มู่เพยหลิง หนึ่งในอนุภรรยาของเขา ก็มารอพบที่หน้าถ้ำเลย แล้วก็บอกว่าอยากจะขอติดตามไปด้วย
อ้าว ขอตามไปด้วย
ครับ โดยให้เหตุผลว่าการบำเพ็ญเพียรของนางเองก็มาถึงช่วงคอขวดพอดี การได้ออกเดินทางไปเจอโลกภายนอก อาจจะช่วยหาโอกาสทะลวงผ่านระดับไปได้ แล้วก็ประกอบกับเป็นหน้าที่อนุภรรยาด้วย ที่จะต้องคอยดูแลรับใช้อะไรแบบนี้
อืเป็นเหตุผลที่ฟังดูเข้าทีนะคะ แล้วฮันลี่ตัดสินใจยังไงคะ การมีคนติดตามในการเดินทางที่อันตราย แล้วก็ต้องทำเวลาแบบนี้ อาจจะเป็นภาระได้เหมือนกันเนาะ
ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถือเป็นการลงทุนในบุคลากรไปในตัวครับ
เป็นการมองการไกลอีกแล้วนะคะเนี่ย แล้วพวกเขาก็ออกเดินทางกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฮันลี่ก็เตรียมรถวายุเคลื่อน ซึ่งเป็นสมบัติอาคมประเภทพาหนะ ส่วนอินเย่ก็ย่อส่วนเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อตามปกติ แล้วทั้ง3คนก็มุ่งหน้าออกเดินทางสู่ปลายสุดของทิศตะวันตกทันทีเลย
แต่ว่าการที่จู่ๆอาวุโสระดับก่อกำเนิดคนสำคัญของพรรคจะหายตัวไปต้อง2-3 ปี โดยไม่มีใครรู้เนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้แน่ๆฮันลี่เขาวางแผนสร้างเรื่องบางหน้าเรื่องนี้ไว้ยังไงคะ
เขาจัดการเรื่องนี้ได้เนียนมากครับ โดยการปล่อยข่าวภายในพรรคเมฆคล้อยไปว่า อาวุโสฮันลี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการปะทะกับสายมารครั้งล่าสุดน่ะ
อ๋อ เอาเรื่องนั้นมาอ้าง
คำอธิบายที่สมเหตุสมผลมากๆสำหรับการหายตัวไปหลายปีของเขาครับ
โอ้โห ใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดมาสร้างข่าวลือปิดบังเป้าหมายที่แท้จริง เป็นแผนซ้อนแผนที่แยบยลมากเลยค่ะ แล้วผลกระทบจริง ๆ จากการต่อสู้ครั้งนั้น ประกอบกับข่าวลือเรื่องบาดเจ็บเนี่ย มันส่งผลต่อชื่อเสียงของตัวฮันลี่เอง แล้วก็สถานะของพรรคเมฆคล้อยในภาพรวมยังไงบ้างคะ
ผลกระทบมหาศาล แล้วก็น่าสนใจมากครับ อย่างแรกเลยคือ ชื่อเสียงส่วนตัวของฮันลี่นี่พุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย ในหมู่ผู้บำเพ็ญเพียรทั่วไป ตอนนี้เขาถูกยกย่องไปในระดับเดียวกับพวก ตัวประหลาดเท่าสวรรค์รังเกียจเลยนะครับ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกพวกอัจฉริยะที่หาตัวจับยากมากๆ ที่มีฝีมือเกินระดับพลังที่แสดงออกมาเยอะนะครับ
ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงส่วนตัวแน่ ๆ เลยนะคะ พรรคเมฆคอยเองก็คงได้รับอานิสงส์ไปเต็ม ๆ เลยสิคะ
เลย กลายเป็นพรรคที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทันทีเลยครับ สำนักน้อยใหญ่ต่างๆ ก็พากันส่งคนมาแสดงความยินดี พยายามผูกสัมพันธ์ พวกผู้บำเพ็ญเพียรอิสระเก่งๆ ก็แห่กันมาขอเข้าร่วมเป็นศิษย์เป็นแขกอาวุโสกันเยอะมาก จนถึงขนาดที่ว่า ตอนนี้พรรคเมฆคล้อยมีเค้าลางชัดเจนเลยว่าจะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งแห่งแคว้นซีอย่างแท้จริง
โอ้โห
บรรยากาศในพรรคก็เลยคึกคักเต็มไปด้วยความยินดีแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ จากชัยชนะแค่ครั้งเดียวแล้วก็การจัดการข้อมูลอย่างฉลาดเนี่ย มันส่งผลสะเทือนเป็นวงกว้างได้ขนาดนี้เลย แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของฮันลี่ในตอนนี้มันมากมายมหาศาลจริง ๆ นะคะ เอาละค่ะ พอเรามาไล่เรียงแล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ในช่วงตอนที่ 791 ถึง 795 นี้เนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะ ว่าฮันลี่ไม่ได้ดำเนินชีวิตไปวันๆเลย แต่มีการวางแผนที่ซับซ้อนมองการไกลอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันคือการเล่นหมากหลายกระดานพร้อมๆกันเลยนะ ทั้งการเสริมพลังตัวเองแบบเร่งด่วนในระยะสั้น ด้วยแผนทารกวิญญาณที่สอง และก็ซากมารพิฆาตสวรรค์ เพื่อจะรับมือภารกิจเสี่ยงตายที่รออยู่ข้างหน้า ซึ่งก็คือการช่วยหนางกงหวันในหุบเขามารรอย อันนี้เป็นเป้าหมายที่ขับเคลื่อนเขาจริง
ค่ะ ขณะเดียวกันก็ไม่ละเลยการบ่มเพาะทรัพยากรอื่น ๆ ที่มีอยู่ ซึ่งอาจจะยังไม่เห็นผลทันที แต่มีศักยภาพในระยะยาว ทั้งสัตว์วิเศษต่างๆ เถาเซียนทมินที่ยังเป็นปริศนา หรือแม้แต่การตัดสินใจเดินทางไกลสุดขอบฟ้า เพื่อไปหาเคล็ดวิชา หาเทคโนโลยีหุ่นเชิดเพิ่มเติม
ครับ และอีกมิติที่น่าสนใจก็คือ ความสามารถในการบริหารจัดการข้อมูล แล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกนี่แหละ การสร้างเรื่องบาดเจ็บเพื่อปิดบังการเดินทาง แต่กลับกลายเป็นการส่งเสริมชื่อเสียงให้ตัวเองแล้วก็พรรคแบบไม่คาดคิด มันแสดงถึงความเข้าใจในธรรมชาติของผู้คน แล้วก็การเมืองในยุทธภพได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ปุมค่ะ แต่ถึงแม้ว่าฮันลี่จะวางแผนมาอย่างรอบคอบรัดกุมแค่ไหนก็ตามนะคะ เส้นทางข้างหน้า โดยเฉพาะการเดินทางข้ามทะเลทราย แล้วก็การผจญภัยในหุบเขามาเรียเนียเนี่ย มันก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วก็อันตรายสุดจะหยั่งถึงอยู่ดีเนาะ
แน่นอนครับ การเตรียมตัวที่ดีมันก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่ง แต่โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรมันเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝันเสมอ การเดินทางข้ามทะเลทรายที่บังคับให้ต้องเดินเท้าเป็นปีๆเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ลมพายุประหลาดนั่นมันคืออะไร แล้วหุบเขามาโรยที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดนั่นอีกล่ะ มันมีความลับ ความท้าทายแบบไหนรออยู่กันแน่ นี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดตามนะครับว่า แม้จะเตรียมตัวมาดีแค่ไหน แต่ความรอบคอบของฮันลี่จะเพียงพอหรือเปล่า หรือบางทีการวางแผนที่รัดกุมเกินไป อาจจะสร้างจุดบอดบางอย่างที่เขาเองก็คาดไม่ถึงขึ้นมาก็ได้ ใครจะไปรู้
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ